โอเคกับสวัสดีคนที่ช่องเดดาร์กเน็ตครั้งครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม HAAK HAAK โอเคอ่านก็ช่างหัวเถอะ โอเคเราไม่ต้องพูดอะไรหรอกเราไปเข้ากันในเกมเลยดีกว่าครับผม โอเคเราเข้ากันมาในเกมแล้ว โอ้ดูเหมือนเกมจะมี cutscene สักด้วย เราโตร้านค้า ร้านค้าหรือเปล่า ภาษาอะไรวะนะ What the fuck? ภาษา จีน ญี่ปุ่น อังกฤษ ลาว อะไรไม่รู้ เดี๋ยวไปเราไปดีกว่า ผมรู้สึกว่าจะกระโดด โอ้ กดค้างกระโดดสูงขึ้น กดหนึ่งครั้งกระโดดสูงแค่นี้ กดค้างกระโดดสูงขึ้น สุดยอด กระโดดหลบไฟ เราต้องไปไหน เราต้องไปตรงไหน อ๋อต้องลงมา โอเคมันของผมน่าจะมาผมน่าจะเร็วเกินไปหน่อย เย็นเย็น ตัวละครเราแบบดูมืดมนมนไงไม่รู้ ถ้าคลิปนี้เสียงแปลกๆขออภัย ถ้าคลิปนี้เกิดอะไรขึ้นมาผมตายแน่นอนชีวิตหาไม่โอ้ อืม ลงแบบสวยงาม เฮ้ย ว้าว น่าอะไรน้องแมว น้องแมวน้อย น้องแมว ไปไหนนะ จะไปไหนมานี่นะ กลับมา กลับมานี่อะอะไร เรามาเจออะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้คอมพิวเตอร์ เออไม่มีอะไร อ๋อเปิดได้แล้ว อ๋อคือเรามาทางนี้พอดีเลยเหรอ เอาไม่ เออเราโชคเราโชคดีไปทางนู้นพอดีเลย โอเคอันนั้นมันคือเอ่อ แหวน แหวนหรือยังไงอ๋ออะไร เออมีคนติดต่อมา ไม่พูดอะไรไม่รู้เรื่องวะ เอ่ออันนี้แล้วกัน เอาคุยไปคุยคุยโอ้คุยอย่างรวดเร็วปรึดอ่าอีกฝ่ายไม่ทันอ้าปาก โอเคต้องเข้าทางนี้เหรออยากรู้ไปทางนี้มีอะไรไหม ว่าไปไม่ได้ เหนื่อยไปไม่ได้ อ๋อใช่ลืมบอกไปเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเราครับ เออ เออจ้างหัวมันเลย พูดแล้วก็ตามช่างหัวมันเออไอ้ท่อเล็กท่อเล็ก ไอ้ท่อเล็กมันนะโอ้ โอ้โอ้โอ้อะ ฮะโดนท่อเหล็กทับตาย โดนท่อเหล็กทับตาย โอ้นั่นนั่นนั่น นั่นน่าเกลียดมาก โอ้โอ้โอ้กูโดดหลบ เครือต้องลงไปเหรอ แวบต้องลงไปจริงด้วย ต้องขึ้นทางนี้อ๋อไม่ให้กระโดดเกาะเอ๊บกระโดดเกาะ อ่าขึ้นได้เรียบร้อย ขึ้นมาแล้ว ถ้าเสียงพัดลมมันเข้าในไมค์ก็ขอโทษด้วยแล้วกันครับ โอเคคุยก่อน ก็ตัวละครหล่อนะ ตัวละครน่ารักดี อ่าอันนี้คืออันนี้คือเลือด อ๋อเลือดเอาเลือดได้ อืม ใครติดต่อมา นั่นแหละกดข้าม กระโดดไป กระโดดไปเอ้ยถึงไหมโอเคถึงถึง โอเคถึงไหมถึงไหมถึง น้องแมวไปไหนกลับมา เป็นไรอะ น้องตกใจ เกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นแป๊บหนึ่งนะกูว่าแล้วมันโหลดมันโหลดอะไรไม่รู้ไม่รู้กูวิ่งมา โอ้โอ้ โอ้มันตามมาได้ อะไรวะเนี่ย โอ้มันตามมาโอ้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 กูโง่โอ้กูลืม มันตามมาได้ ไอ้พวกหมาเวจะตามมากระโดด โอ้กูโดนกัดกลางอากาศ มันยากจังว่า เออยาย เดี๋ยวก็มานะโว้ยโอ้กูโดนลงหัวพอดี โดนกัดตาย เออแป๊บนึงลองเชิงลองเชิง ลองเชิงเขาเรียกลองเชิง โดดมาได้ไหมอ่าฮ่าไม่ได้ ไอ้พวกโง่มาไม่ได้ เดี๋ยวตายตายไปหลายรอบเหลือเกิน โชคดีมันตามมาไม่ได้ละ เปิดประตู นะคลิปนี้นะคลิปเดียวจบ part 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 เดียวจบจบจบเลยจบเออคือจบของจริง มันน่าจะ part เดียวจบเลยน่าจะเล่นจนจบ มันน่าจะจบจบเลย มันมันน่าจะจบจบมันจบจบจบชีวิต จบชีวิตนี่แหละ อืมโอเคถึงถึง ปึ๊บมือหล่น ห้ามลงว่าล่าง ลงว่าล่างตายอย่างเดียว โอเคถึงถึง เอ้ยอืมแต่ตัวละครโคตรแข็งแกร่ง ไม่เป็นอะไรเลย โอเคถึง ตรงนี้แหละปัญหา เล็ง โอ้มาตรงนี้พอดี กระโดดขึ้นไป อะไรวะนะ อ่านแป๊บ อ่านไม่ออก และเราต้องไปไหน เดี๋ยว โอ้เปิดได้ โอเคเข้ามาละ เออแว็บ อืมไม่มีอะไรเลย พากูเข้าไป อ๋อกดเปิดประตู เปิดแล้ว โอเควิ่งไปได้วิ่งไปได้ นี่คือ ห้องห้องน้ำ อ๋อมันคือการ save save ทำไมเนี่ยเล่นรอบเดียวจบเลย ไปไม่ได้ตรงนี้ เพราะงั้นต้องลงต้องลงข้างล่าง อืมไม่ยอม ไม่ยอมหรอกเปิดประตู เดี๋ยวมันไม่โค้ด เก้าหนึ่งสองเจ็ด คืออะไรเหมือนเหมือนรหัสสักอย่าง ประสบ ลงข้างล่าง โดนทับ ทับแบนแต่ ทับแบนแต่แต่เลย ไม่ save เพราะว่าเรากะเล่นม้วนเดียวจบอยู่แล้ว โอเคเรามาตรงนี้ไอ้ตรงนี้คือยังไงวะเนี่ย อันนี้คือ อ๋อมันดีดกลับขึ้นมา ดีเหมือนกันนะเนี่ย ลงก่อนใจเย็น ลงมาให้เรียบร้อยโอ้โหตรงนี้ ต้องลงอย่างใจเย็นรีบไม่ได้ตายแน่นอน ยังไงรหัสจริงด้วยทั้งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งสองเจ็ด เรียบร้อย รหัสถูกต้อง อะไรอะไรบอสมีบอสเหรอ มันต้องมี อ๋ออะไรเนี่ย ตัว เอ้ย นี่สาเหตุที่ทำไมตัวเอกเรามันถึง มีเหมือนต้องใส่ไอแหวนในทุกอย่าง ทุกมือ เออรู้คือถุงมือ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีสัญลักษณ์อันนี้อะไรโซ่ สนุกแล้วกูสนุกละสนุกแล้วเนี่ยสนุกละ อันนี้คือโอ้ฟันดาบ <laughs> โคตรไวโคตรไวเลย อันนี้คืออ๋อฟันได้ นี่ไงได้ละ แพนดิส เขาทำอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันมันจะมีกี่ episode เพราะเกมนี้ดูจะไม่ใช่เกมจบในม้วนเดียวในคลิปเดียวแน่ น่าจะมีเป็นหลาย episode เลย แบบ ไม่อะไรแบบก็จะได้เล่นกันหลายคลิปอยู่ เน้นย้ำว่าหลายคลิป หรือเปล่า ฟันทิ้งกันเมาเหรอ อ๋อยิงระเบิดได้ทำลายระเบิด ดีเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้ ใช้งานได้ดีเลย ใช้งานได้ดีเลย โหต้องต้องกระโดดก่อนด้วย โจมตีนี่ ไม่มีทางโจมตีกูได้หรอกไอ้น้อง ฟันตรงนี้โอ้ตีเอาก่อนเลย เออสามสองเออ กระโดดหลบ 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 กระโดดหลบนี่ เขาเรียกว่าความ ชำนาญ หรือเปล่าไม่รู้ โอเคเรากดนี้อ๋อต้องอย่างนี้นี่ได้แล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกูตายกูตายกูตายจะนี่ จะตายจะตาย จะตายไอ้น่าอะไรวะไอ้น่าอะไรไอ้น่าอะไรไม่รู้ฟันก่อน แล้วนี้เข้าไปได้เข้าไปเข้ายังไงวะ เข้าไปได้นะ เข้าไปไม่ได้อะ สังเกตพอดี มันคือหิน นี่เรียบร้อย ไปจุดต่อมา พังไงเข้าใจ พี่ไม่ได้โง่ไอ้น้อง พี่ไม่ได้โง่ไอ้น้อง ขึ้นยังไงวะ ขึ้นยังไง มุกกูตายโอ้ หยุดเสนอไอ้นั่นแหละ มันต้องขึ้นยังไง ขึ้นไปยังไง มีคำถามคือขึ้นไปยังไง ขึ้นไปยังไงวะ ขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อนดีกว่า พวกจะตายจะตายจะตาย โอ้ย มันต้องมีสักอย่าง มันต้องมีสักอย่าง นี่ไงจริงด้วย ทำทำทำลายข้างบน ต้องทำลายบนนี้ทำลาย โอเคโอ้กูตายกูจะตาย เออกูจะตายแล้ว กูจะตายกูจะตายกูจะตาย อ๋อนี่อ๋อขึ้นอย่างนี้ อ๋ออย่างนี้เอง อย่าไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องโอ้ โอ้ตาย ตายอีกแล้ว มีอะไรใครติดต่อมาวะนะ โอเคติดต่อพูดคุยไป โอเคด้านล่าง โอเคคุยเสร็จสิ้น ไงล่ะ โจมตี อึบขึ้นมา ขึ้นไป ขึ้นไปยังไงวะ ทางนี้เหรออ้อมมันไปได้ อันนี้คือ อันนี้ก็ได้เอาอันนี้ก็ได้ซื้อๆมาก่อน โอ้ยรูบาเลีย กัดกัดกูกัดเด้อกัดเด้อวะ เกาเหรอ เกาเหรอเกาเหรอ โอเคขึ้นมาก่อน ขึ้นไปแล้วก็ โอเคขึ้นไป เรียบร้อย โอเคขึ้นมาแล้ว พังก่อน ทางกันแม่ทางนี้ทางกันแม่ลงทางนี้ อืมโอ้เช็ด อืมอืม ทันพอดีทันพอดีทันพอดีทันทันทัน ทันทัน เรียบร้อยเรียบเรียบร้อยกูตายเรียบร้อยกูไปเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยของจริง ตรงนั้นไปไม่ได้ทำยังไง ไม่เดี๋ยวมันมันโอ้กูตาย อีกแล้ว ทุกรอบ เออโอ้โอ้ยอีกโอ้ยเวยนี่ ไม่ต้องโอ้ย โอเค โอเค ปึ๊บอืมไม่ใช่ผิดอัน นี่ ใช้สมองอันชาญฉลาด ตรงนี้ลงผิดท่าแล้วกูตายแน่นอน อืมเรียบร้อย what the fuck เอาไงเอาเอาไง โอนแอ ตรงไหนวะนะเอาไม่ต้องปัน โอ้โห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  กระโดดมาปั๊บขึ้นมา กระโดด ไป แตก อะไรอะ อะไร ฮะอะไร เออโอ้โห รับพลังใหม่ พลังหลุมดำ อืมอะไรวะนะ ทำไมเสกหลุมดำได้ ทำไมเสกหลุมดำได้อะ เออไม่ ไม่ใช่พลังใหม่ดีกว่า ไม่ไม่ใช่พลังใหม่ มันคืออะไร โอ้แย่ละ มึงแย่ ไม่ใช้สมอง ต้องยอมตายรอบหนึ่งต้องยอมรอบหนึ่ง ต้องยอมอย่างน้อยรอบหนึ่ง ไม่งั้นมันจะไม่สำเร็จ ไม่งั้นไม่สำเร็จ โอเคมาแล้ว อันนี้อะไร มันต้องการอะไรสักอย่าง ซึ่งเรายังไม่มีแน่ๆซึ่งที่รู้คือเรายังไม่มี ขึ้นไปก่อน ปล่อยไปกันเลย หืมคนนี้ก่อนเกือบตายเกือบเกือบ คลิปกี่นาทีแล้ววะ ไม่ได้ดูเลยคอยดูแล้วกัน เอากดกดได้ กดดิวะ กดสิเฮ้ย เออยอมกด เจกลับขึ้นมาใช่ไหมเนี่ย นี่คือทางไหนวะ นอกไอ้ทางนี้ใช่ไหมให้ต้องการนี่ไง ไหนอันนี้คืออะไร แต่ละอย่าง ราคาไม่งามไม่หิต อันนี้ดูมีประโยชน์นะ แต่ยังซื้อไม่ได้ราคาเงินไม่พอ เงินไม่พอ แย่ แย่จริง ออกมาแล้วโอ้โหตีได้ มันตื่นด้วยตีแล้วมันตื่น ตีแล้วมันตื่น ตีแล้วมันตื่นตีแล้วมันตื่น ตีแล้วมันตื่นตีแล้วมันตื่น ตื่นแล้วก็หลับต่อ คุยได้ ไม่มีอะไรเลย ฟันเฟืองบนเอายังไงวะ อยากขึ้นไปอ่ะ อันนี้เรายังเข้าไปไม่ได้ภารกิจ quest ต่อไปเราคือตรงไหน quest ต่อไปเราคือทำไง ลงทางนี้เหรอ อืมไม่น่าใช่ มันไม่ใช่มันก็คือตรงนี้ เอ๊ะทางไหนวะ ไม่ได้บอกเลยนะ ไม่มีการบอกเลย เอาแล้วไง มาบอกมันก็ยากละ นึงนะดูแผนที่ก่อน แผนที่คือตรงไหน ไม่รู้ ไม่ได้แผนมีแผนที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ทางนี้เหรอมีสิทธิ์มีสิทธิ์ได้อยู่ อืมนบไม่ใช่ เมื่อทางเก่าทางที่เราลงมา พังได้ ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ แผ่นดินอันที่สอง ต้องไปทำอะไรได้ ต้องไปทำอะไร ให้เอาแผ่นดินไปทำอะไร ได้เอาแผ่นดินไปทำอะไร ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไม่เราไปทำอะไร ช่วยอะไรก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย ทำไงวะเนี่ย คิดไม่ออกเลย มันให้กลับไปทางนั้นแหละ แผนที่เหรอ นี่เหรอ quest เรา ก็ไม่ใช่ มันไม่บอกว่าให้ทำอะไรอ่ะ ปัญหาใหญ่เกิดละ ปัญหาคือไม่รู้จะทำอะไร มันไม่บอกว่า quest ต้องทำยังไง เอาแล้วไง เอาแล้วไง แย่ละ แย่แล้วไง ไอซ้ำสอง ไม่ใช่ ไม่ช่วยเลย มันน่าจะต้องวิ่งผ่านทางนี้อะแต่มันไม่บอกว่าวิ่งผ่านไปทางไหน มันต้องเข้าด้านหลังอะอ๋อลง ลงก็ไม่ใช่ ลงนี้ก็ไม่ได้ อืม ลงตรงไหน ไปทางไหนนอลงวิ่งลัดทางนี้ดิ อ๋อวิ่งไปทางนี้ได้ เอ้า ไอเวทไม่วิ่งไม่บอกเลยนะ แล้ววิ่งได้ก็ไม่บอก อืม ขึ้น เดี๋ยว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 เข้ามาได้ เอาอันนี้แล้วกันไม่อยากเสียเงินเยอะ โอเคเข้ามาได้ มันเข้ามาได้ อืม เดี๋ยวนะความเมื่อ กลับมาเฮ้ยกลับมาเฮ้ย กลับมาเฮ้ยกลับมา อ๋อต้องก่ออย่างนี้นี่ นี่เข้าไปเลยนี่ ต้องก่อแบบ ต้องก่อแบบนั้น ได้ทำอะไรต่อ ทำอะไรต่อวะ อ๋อต้องรอผมก็โดดลงไปซะเต็มที่เลย อืม พังตรงนี้ มาทำไม ฮะ ผมรอก่อน โอเค แล้วก็ย้อนกลับ มันจะย้อนกลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆ โอเคถึงนี่อึ๊บโดด ทำอยู่งั้นแหละ ต้องรอ ต้องรอก่อน รอมันวนกลับมาถึงจะขึ้นไปเอาของได้ งุกงุกนิดนึง อืม โอเคได้ละ เอามาฮะ เอามาเลย โอ้ยเกือบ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  เอามา เข้าไป เข้าได้แล้วตรงนี้ เข้ามาแล้ว กว่าจะเข้าได้ กูโอ้กูตาย เดี๋ยวมันต้องรอก่อน มันต้องรอ รออะไรวะ มันต้องรออะไรวะเนี่ย อ๋อ ต้องเกาะฝั่งนู้นแน่ๆ ต้องเปลี่ยนฝั่งเกาะ ต้องเปลี่ยนฝั่งเกาะ เกาะฝั่งนี้ เออ ใช่ ชัดเจน เออ มา พังก่อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยว มาเกาะฝั่งนี้รอ เกาะฝั่งนี้รอไว้ ตายอยู่ดี ก็ไม่รอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกาะเกาะถูกฝั่งแล้ว เกาะถูกฝั่งแล้วแท้ๆพลาดตั้งงั้นน่ะ ไปพลาดโดนในนั้นตะก่อน เดี๋ยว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 ผมไม่ผมไม่ รอด้วยรอด้วย เบ้ย มาดิ เกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบเกือบขึ้นก่อน เคเคเครอดรอด เดี๋ยวไม่เราก็จบเดียวอะ เคเลเซอร์ถูกปิดใช้งาน เอาปิดด้วยเหรอ เอามันปิดหมดเลยนี่หว่า โอเคอย่างนั้นก็ยังขึ้นทางนี้ได้ แค่นี้เราก็ขึ้นได้ละ มันให้มาปิดเลเซอร์ปิดแล้วได้อะไรวะ ปิดแล้วได้อะไร ปิดแล้วไปไหน เดี๋ยวดิ ปิดแล้วไปทางไหน ปิดแล้วมันก็งูเงี้ย ไม่ใช่มั้งเนี่ย มันจะมีทางอื่น เอายังไงด้านล่าง ด้านล่างยังไง นี่ไง มา มาละ ไหนดูสิตรงนี้มีอะไรบ้าง อืม ก็ยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่ เก็บเลือด ไม่มีอะไรน่าสนใจซื้อนี่ก่อน โล่บาเรียสำคัญที่สุด ฟัน ข้างบน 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 ตรงนี้นี่เลย โอเคเจอละ อะไร ตัวอะไรวะนะ มันคือใคร มันคือใครวะเนี่ย ไฮโลกิต มันคือใครวะ ไม่รู้ละมันจะทำอะไรกันแน่เราไม่รู้ การโจมตีโจมตีโจมตี มีโล่เว้ย มีโล่เว้ย มาสิวะ โจมตีบู คอมโบรัวๆ คอมโบ คอมโบ เอาดิ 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 มาดิ หอบ หอบแดก หอบ อืม ไป อันนี้คือ ปรับ เอามา เฮ้ย ไอ้ พลังใหม่ พลังอะไรวะ พลังอะไรเนี่ย อ๋อ พุ่งตัว มีเกจชาร์จด้วยเหรอ จะบอกว่านั่นคือเกจชาร์จนะ อันนั้นคือเกจชาร์จของมันใช่ไหม พุ่ง อ๋อ นี่มีเกจชาร์จด้วย เอาไว้ชาร์จ เอาไว้พุ่งได้ อ๋อ พุ่งหลบไปพวกนี้ แต่มัน มันชาร์จไวมาก แป๊บๆแล้วก็ชาร์จเสร็จแล้ว อ๋อ สอนใช้ อืม อย่างนี้นี่เอง พังก่อนเลย อืม ทางไหนวะเนี่ย โอ้โห หมา โอ้โห ศัตรูเจ้าเก่า โอ้ย พังดิวะ โอ้ย มันไม่พัง มันไม่พัง ทำไมไม่พัง เมื่อกี้ทำไมไม่พัง ไปแล้ว ไปแล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว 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 อุ้ย โดนสายฟ้า อยู่ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว โอ้ย โดนอีกแล้ว ไอ้หมาพวกนี้ก็โหดเหลือเกิน ไปดิ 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 พังดิ ไป ไป ไปแล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว ไปแล้ว อย่าตามมาด้วย เออ อย่าตามมา โดนจัดการได้หมด โอ้เดียงรอด ที่ โอ้ โอ้ เกือบตกใจหมด น้องแมว เจอแมวทีไรบรรลัยทุกรอบ นี่แล้วชื่อไปเลย ชื่อเกมใหม่อะ น้องแมวพาซวย เอาไปเลย กูให้เลยชื่อเกม เจอแมวรอบแรกโดนหมาไล่ เจอแมวรอบนี้หลังจากโดนหมาไล่ ข้ามบทสนทนา อ่านไปออก โดนทุกรอบอะเจอแมวตัวเนี้ย นี่คือจบแล้วเหรอโอเค เมื่อกี้นั่งตามหาพวกมันอยู่อะไรวะเนี่ย ภารกิจเหรอ หรือยังไง ไม่รู้ เออ สวัสดีพี่ อยากไปต่อทำไงอ่ะ อ๋อรู้แล้วต้องซื้อเอง นบ ไม่มีทาง อืม แป๊บเล่นต่อได้ละโอเค โอเคแล้วนั่นก็คงจะเป็นทั้งหมดของเกม HAAK อ่านผิดถูกไม่รู้ เอาเป็นว่าคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม เอาว่าเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับผม